สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของหนุ่มเสียงดีน้องโฟกัสจรัสพลสำหรับคลิปนี้มีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องโฟกัสมาแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องได้รับทราบเรื่องแรกน้องโฟกัสมีโพสต์แจ้งงานที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้โดยมีรายละเอียดดังนี้ขอเชิญคนรักน้องโฟกัสจรัสพลมาพบปะสังสรรค์ร่วมกิจกรรมร่วมฟังเพลงเพราะๆจากน้องโฟกัสแบบใกล้ชิดในงานรวมพลคนรักโฟกัสณร้านสมหวังไก่ย่างปทุมธานีในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานเริ่ม สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิการาคาบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมค่าอาหารกลางวันท่านสามารถโอนเงินได้ตามรายละเอียดนี้ได้เลยนะครับก่อนโอนเช็คเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับว่าใช่หรือไม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่รักน้องโฟกัสถ้าอยากใกล้ชิดน้องแบบสุดพิเศษต้องไม่พลาดและเรื่องที่สองน้องโฟกัสมีปล่อยเพลง cover ใหม่มาอีกหนึ่งเพลงแล้วนะครับสาริกาลิ้นทองเพราะมากท่านสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ YouTube ชื่อนี้เลยนะครับและเรื่องสุดท้ายน้องโฟกัสมีโพสต์ใครอยากได้หมวกใบใหม่สุดน่ารักบ้างครับแถมได้บุญไปด้วยนะหมวกใบนี้เป็นหมวกที่ระลึกของผมนะราคาแค่สองร้อยยี่สิบเก้าบาทเองครับมีจำนวนจำกัดด้วยนะซื้อสิบใบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์และชื่อนี้เลยนะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องโฟกัสในคลิปนี้